รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
This is Off-Road Trophy.
สนับสนุนโดย Mazda AutoJamThailand.com Auto Weekend
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ต้นด้วยครับ
อ๋อสวัสดีคุณตูนนะครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าวันดีๆ แบบนี้กับวันแม่แห่งชาติครับ กับรายการ Off Road Trophy Weekend ครับ
ครับก็กลับมาพบกันในวันดีๆแบบนี้วันหยุดที่เรียกว่าได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเต็มที่นะ
ครับ อืม
ยิ่งในช่วงนี้นะฮะก็ยังต้องเรียกว่าเฝ้าระวัง
ครับ
อย่างเข้มงวดกับ เรียกว่าเป็นวิกฤตโควิด -19 นะครับก็ทำอะไรไม่ได้ต้องให้กำลังใจกัน
ครับผมแต่ ต้องสู้ๆฮะ
สู้ๆนะฮะแล้วสำหรับเรื่องราวนะครับในรายการ Off Road Trophy Weekend ในสัปดาห์นี้นะครับผมก็มีเรื่องราวเรียกว่าหลากหลายคุณตูนคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ ครับ
ในวันนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ เรียกว่าเป็นโอปป้า
เฮ้ยสลังเฮโย
สลังเฮโยช่วงนี้กระแสของเกาหลีนะต้องยอมรับว่า
โหมาหนัก
มาจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ต่างๆยิ่งช่วงนี้
โอ้นี่ซีรีส์ที่ฮิตมาก
หลายคนนะ work from home นะ
โอ้ยอย่าเรียกว่า work from home ครับ ต้องเรียกว่า movie from home
ใช่
นะฮะ
ก็เรียกว่า วิธีคลายเครียดแก้เหงาในซีรีส์เกาหลีเนี่ยโอ้โหมาแรงจริงๆถูกต้อง
ครับ รวมถึงเพลง โอ้โห นี่วงอะไรเขาเรียกเคป๊อป
โอ้โห
เอง girl group เองนี่ดังมาก
ดังมากก็ถือว่าเป็นกระแสของโลกเลยแหละไม่ใช่เฉพาะแค่เมืองไทยแต่วันนี้ฮะที่เราจะพูดไม่ใช่เรื่องเพลงไม่ใช่เรื่องซีรีส์เกาหลี
ครับ <laughs> ครับ
นะแต่เราจะพูดถึงเรื่องของรถสัญชาติเกาหลี
อืม
นะฮะแบรนด์รถสัญชาติเกาหลีที่ต้องเรียกว่าในบ้านเราเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จนะ
ครับ
แล้วก็ถือว่าทำการตลาดมาค่อนข้างยาวนาน
อืม
นะครับกับแบรนด์ฮุนได
โอ้โห ชื่อนี้ต้องการันตีอยู่แล้วฮะว่าเป็นแบรนด์มาจากประเทศเกาหลีแน่นอนนะ และที่สำคัญนะ มีหลากหลายโมเดลตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะฮะที่มีการเข้านำมาขาย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นHyundai Excel
ครับ
รวมถึงเจเนอเรชันใหม่ๆ อย่างเช่น Hyundai H1
ใช่
และล่าสุดเห็นบอกเพิ่งเปิดตัวไป
ถูกต้องครับก็เรียกได้ว่าวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวเรียกว่าเป็นทั้งที่มานะ
โอ้ที่มาประวัติ
ของแบรนด์ฮุนไดใช่ประวัติที่น่าสนใจนะครับ
อืม
รวมไปถึงเรื่องราวเรียกว่า เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับของแบรนด์ฮุนไดและอย่างที่คุณตูนเรียนไป
อ่า
รถที่เรียกว่าโหในบ้านเราใครว่าขายดิบขายดี
อืม
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
เหมือนเป็นรถสามัญประจำบ้าน
ใช่ฮะแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นรถที่ถ้าพูดถึงรถ ตู้อเนกประสงค์นะ
ครับ
11ที่นั่ง Hyundai H1 นี่ถือว่าเป็นแบรนด์สร้างชื่อวันนี้เราจะพูดถึงแบรนด์แล้วก็โมเดล Hyundai H1 คันนี้รวมไปถึงอย่างที่คุณตูนเรียนไป
ครับ
รถที่เขาบอกว่าจะเป็นร่างใหม่ ของ Hyundai H1 ในบ้านเรา
โหต้อง เขาเรียกว่าเป็นรถที่มาจากปี 2077 กันเลยทีเดียว
ใช่เพราะว่าโอ้โหเนี่ยฮะอย่างที่เห็นภาพนะหน้าตาเขาบอกว่าล้ำอ่ะ
โอ้ถือผมว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างน่าสนใจ
ล้ำ ถูกครับตัวนี้ก็คือ Hyundai Staria นะครับ
มันอ่านว่า Hyundai Staria ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าอย่างที่บอกนะฮะเป็นในร่างใหม่ของตู้อเนกประสงค์ที่ จะมาแทนที่ในตัวของ Hyundai H1
อ๋อ
นะครับแล้วก็รถคันนี้โหอย่างที่เห็นภาพนะรายละเอียดน่าสนใจทั้งดีไซน์ภายนอก
โอ้โหขับไปไหนใครก็มอง
นะครับ ถูกต้องฮะแล้วก็เรื่องของเขาบอกว่ารถคันนี้คอนเซปต์ของผู้ออกแบบเนี่ยเขาเน้นภายในที่เขาเรียกว่าเป็นการออกแบบแบบ inside out เขาออกแบบจากภายในรถก่อนนะ
แล้วออกมาข้างนอก
ออกมาข้างนอกคือคนในรถต้องสบายเพราะเวลาเราใช้ชีวิตเนี่ย
อ๋อ อยู่ในรถ
อยู่ในรถเนี่ยเราอยู่ในรถมากกว่าที่จะเห็นจากข้างนอก
ครับ อ๋อเฮ้ยอันนี้เป็นคนแนวความคิดที่ดีนะ
นี่ เป็นแนวคิดที่ดีซึ่งโหรายละเอียดน่าสนใจสำหรับในตัวของ Hyundai Staria คันนี้นะครับ
ครับ
รวมไปถึงคุณตูนครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ผมยังมีเรื่องราวของเรียกว่าเป็นการแข่งขันออฟโรดอะ
อืม
ออฟโรดแต่เป็นการแข่งขันออฟโรดที่ต้องบอกว่าแปลก แล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับอย่างในบ้านเราเนี่ยการแข่งขัน
อืม
off road trophy นะ
ครับ
เราก็จะเป็นการแข่งขันออฟโรดที่เรียกว่า
เป็น track คู่
แข่งคู่นะฮะ
แล้วก็ยังวิ่งในบนทางเขาเรียกว่าเป็นทางฝุ่นหรือทาง dirt อยู่
ใช่ครับผมแต่ว่ารูปแบบของการแข่งขันแบบนี้ครับตูนครับ
ครับ
เป็นการแข่งขันที่เรียกว่า Bigfoot อ่ะเป็นออฟโรดแบบ
อืม
Bigfoot แต่งเต็มยกสูงเครื่อง V8
อืม
นะครับแต่ขอโทษ
วิ่ง
มันไม่ใช่ทางฝุ่นนะ
ยังไงครับ
มันเป็นทางเรียบ
เฮ้ย
มันแข่งบนทางเรียบนะฮะอย่างที่เห็นภาพนะความน่าสนใจก็คือแข่งบนทางเรียบ
แต่วิ่งดีๆก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะต้องมีแรมให้กระโดดกันด้วย
นะครับ ถูกต้องนอกจากทางเรียบแล้วเพื่อเพิ่ม skill เพิ่มทักษะของนักขับแล้วนะฮะยังมีเนินกระโดดอะ
เออ
อยู่ในทางใน track การแข่งขันนะกับการแข่งขันที่เรียกว่า Stadium Super Truck
อ่า
นะครับก็เรียกว่าเป็นศูนย์รวมของสุดยอดรถกระบะเลย
อืม
นะก็เป็นอีกหนึ่งการแข่งขันออฟโรดที่น่าสนใจแล้ววันนี้ก็จะมาพูดคุยให้ฟัง
อืม
นะครับถึงความน่าสนใจและปิดท้ายด้วยเรื่องราวเรียกว่าเป็นข่าวสารในแวดวงยานยนต์
อัปเดตกัน
อัปเดตกันนะฮะในช่วงนี้ว่า ในวงการรถยนต์บ้านเรา
ครับ
มีอะไรบ้างที่เป็นความเคลื่อนไหวมีอะไรบ้างที่มีการเปิดตัวรถใหม่ๆอะไรที่น่าสนใจวันนี้เรานำมาฝากกันครับ
อืม ครับต้องบอกว่า Off Road Trophy Weekend สัปดาห์นี้เนื้อหาค่อนข้างครบถ้วนนะแต่ช่วงหน้าท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปดูประวัติของเจ้าฮุนไดกันครับว่าความเป็นมาน่าสนใจขนาดไหนรวมถึงนะครับโลโก้ที่เขาเรียกว่าหลายท่านอาจจะมองเผินๆว่าเป็นตัว
ครับ ใช่ครับ
H
อืม
แต่จริงๆแล้วฮะมันมีความหมายมากกว่านั้นครับช่วงหน้าฮะกลับมาฮะ
This is Off-Road Trophy.